ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ น้ำเย็นอยู่ นี่นะคะ แม่พีก็มานะคะ แม่พีก็มานะคะมา ช่วยกันนะคะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวย่าหนิงนะคะ วันนี้โอ้ข้าวสวยมากเลยนะคะ ข้าวทำไมสวยแท้ ไปเดี๋ยวเราช่วยย่าหนิง ทานผ้าก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี
หมายขาคือเทแฮแม่
เอฟ ซีอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ
ตีลังกาได้ เอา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 เรื่องล้มเนี่ย มันล้มเลย ดีไม่ได้คู่ข้างไว้
นั่นเอาแย่งพื้นนั่นออกเอาพื้นนั่นต่อมาคันนาผู้ เอาพื้นชันนะออกผู้เอาคันยาวนี่ผู้ชันขึ้นคันนาผู้
อ๋อ เอาคุณสั้นทอดแล้วเหรอน่ะ
ขึ้นยาวใช่พื้นนี่แต่เราต่อจากหันไปทำฮอดคันนาผู้ มันจะคือบริษัทหลาย
กูโลกกูโลก อืมงามเม็ดเท่า ได้ละสาวกระสอบเนาะ
เจ้าห้าผัด
เออสาวเอา
<laughs> วัดดีไว้เอาเนาะ
เอาคิวเนาะ เดี๋ยวนะ เพื่อนจะได้
ได้หรือเปล่าใส่ตู้เย็นไว้หรือเปล่า
เออ มีถ้าได้เจอแล้ว
ตู้เย็นไปที่ดูเนาะ
ยัง
นี่นะคะ เอฟ ซี ข้าว นี่นะคะแม่พีก็มานะคะ เอฟ ซี
ต้นข้าวมันจะ
แม่พีก็มา แม่หนิงก็มา
มันเพิ่งบ่หลายปานนี้เห็นของแม่บ่อยอันนี้น่ะ
อืม
แม่บ่อยสะได้ตะได้เฮือดป้าแม่บ่อยได้พวกคือมีตัวสะเบิงหั่นนะ
ค่อยเอาไปกาย
เฮาน่ะไม่ได้สะเลยบ่ได้เก็บหยังเลยรถตาดำมากูถุงอันนั้นน่ะเฮาเกี่ยวน่ะ
แมนงาม
ไม่ไม่เป็นแบบ
ถ้าเป็นอันนี้ก็สิได้ทำใจเอาคือเก่าแล้วคำเฮาบ่มี
แม้นมันมันเขาไม่ว้างเนาะ
มันไม่เป็นแบบนี้เลย
ก็ปิด
เออมันไม่มันไม่ขาดแบบนี้
เออ
มันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ
โอ้
นั่นแหละมัน
เจ้ยเจ้ยจะ
แม่พี
มันบ่ขาดมัน
เกี่ยววันไหน
เจ้ยก็ว่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้
โอ้ไม่รู้ว่ารถเขาว่างไหมติดต่อรถหรือยัง
แต่ไม่ได้เกี่ยวหมด
แต่บ่มีก็ทำใจ
อ๋อทำไม
เกี่ยวแค่สามไร่ เพราะว่ายังไม่สุก
เอา
<laughs> ข้าวยังไม่สุกพอพอพร้อมกัน
อ้าว เหมือนของค่อยของ
เฮากะหูจัก
ก็เลย
ค่อยแล้วค่อย
แล้วมีซื้อมา
ว่า
บอกว่า
กะหาคันใหม่
ค่อยรอเลยรอไปให้มันนู่นแหละ
ถ้ารอไปให้มันสุกพร้อมกัน
มันงามของมันสิหลายเท่านี้
ไอ้
หัว
มันหาในนี้
มันลงหมดแล้วสามไร่
หวา
โอ
น่ะ
เอ้อมันก็เป็นคือกันอยู่แต่ละ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำ
โอ้แมนแมน
คันแต่ว่าสิน้อยสิหลาย
อืม
แต่ของค่อยน่ะคือมันยังมีน้ำมันก็เลยรอกันได้
นั่นแหละ โอ้ย
ถ้าถ้า
ค่อย
นาที่มันไม่มีน้ำนี่มันจะลงเนาะมันจะล้มอืมมันจะสวนกันแบบนี้เลย
มันลงแล้ว
อันอัน
ค่อยก็เลยว่าจะเกี่ยว
อยู่นี่ละไห้หนึ่งมัดเกี่ยวไปหันนี้ก็ไห้
อืม
อืม
หนึ่งบ่ได้หนิง
เกี่ยวก่อน
เกี่ยวก่อนสามไร่แล้วก็เหลืออีกห้า
แล้วละเกี่ยวไห้ใหญ่แล้วก็
โอ
ข้าวค่อย้แปดไร่ <laughs>
ไอ้นึงอันนั้นไอ้นึงอันนั้นไอ้นึงอันนั้นไอ้นึง
ข้าวค่อยแปดไร่ข้าวก็งาม
เออแสดงว่าสิ
แล้วก็จะใช้
งาม
เกี่ยวออมมาผี
รถเกี่ยวแบบนี้บ่
ค่อยก็จะใช้รถเกี่ยว
อ๋อนึกว่าจะเกี่ยว
นี่แหละ
เออ
นี่ของยาหนิงก็
นึกว่าจะลงแขก
เออเออ
งามบ่แล้ว
ลงแขกเกี่ยวเข้า
ตอกก็ไม่ได้จักพ่อเซ็น
ยังละ
เออ
เอาแบบมึงไงล่ะ
มาจอกอีก
หมู่
ถ้าของค่อยน่ะมันได้น้ำแล้วค่อยละท่าเดี๋ยวเขาน่ะพุ่นละ
ค่อยกระทา
พุดหน้าพุ่นละค่อยเว้า
ทาเดี๋ยวไม่ได้ อันสามสามไร่นั่นนะมันมันก็หลายเติบสามไร่ก็
โอ้แมน อ๋ออ๋ออ๋อใช่
นี่แต่ของย่าหนิงแค่สองไร่นี่ก็กองมาลึกทุกคืนแล้วนี่เนาะ เป็นเหมือนจอมปลวกเลยนะคะ ข้าว
เกี่ยวมันไม่สวยเลย
ไม่ชัวร์
<laughs>
ปีหน้าติดต่อรถเกี่ยวแบบ เออมันมันมันมีหลายคันหลายแบบเนาะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละเจ้าเนาะ
เออไม่สวยเม็ดมันไม่สวยเลยแม่ผิว
มันก็สวยอยู่ แต่มันมีอันนี้ขาดเฟืองขาด
นี่แหละมันเฟืองขาดและข้าว
ตอเฟืองอะมันขาด
อืม
ก็ขาดปกตินะ
มันตัดตอเฟืองลงมาด้วย
มันไม่เป็นแบบนี้นะ
ปกตินะของลุงจอยนะงามงามมันไม่ได้ขาดแบบนี้นะ
เออ เออมันรถแบบนั้นรถบ้านจำศรีเขาเซียนเกี่ยวอันนี้รถบ้านโคซีเขาซื้อใหม่
อือหือ ใช่ โอ้
ซื้อใหม่
อันนี้ซื้อใหม่เหรอ
มันก็กองใหญ่
เออเขาไปทำมาซื้อใหม่รถคันนี้นะ
กองใหญ่อยู่นะคะนี่จะเป็นข้าวของย่าหนิงนะคะ
อ๋อเหรอเขามีสองคันเหรอ
ข้าวย่าหนิงเกี่ยวอีกแล้วโน่น เดี๋ยวเราไปดูรถเกี่ยวกัน
เห็นเห็นเจ้ยเอาคู่ถังมาด้วยมาทำอะไร
เมื่อวานก็มา เมื่อวานก็มาแล้วย่าหนิงบอกว่ารถเสีย
เอาเมื่อวานก็มาเหรอ รถมันขาย
<laughs> รถเสียก็เลยรอเอาอีกวันนี้แหละก็เลยมาอีก
รถตาย โอ้
เมื่อวานนี้ก็ได้หอยเชอรี่ไปก้อย
โอ้ เก็บที่ไหนหอยเชอรี่
นั่นแหละสระย่าหนิงนั่นแหละ
โอ้โห
ถ้าลงไปก็ได้เยอะอยู่แต่ว่ามันมัน
น้ำไม่ลึกเหรอ
ลึกอยู่
ไม่มีหอยขมเหรอ
<laughs> หอยขมก็มีเยอะแยะ
บอก
อืม
อ้วนไหมน่ะ
อ้วนอยู่เจ้าไปเก็บเอาไหม <laughs> แต่ว่าน้ำมันลึก
หอย
ต้องลงได้ลุยน้ำลอยน้ำแหละ
อ๋อบอก
เพราะว่าหอยก็นี่แหละเท้าเราเขี่ยไปก็ถึงได้
เออเออเออ ค่อยเห็นค่อยจะค่อยจะตำแล้วก็กระดำหัวคุณแล้วเนาะ
แมนแดดแดดแบบนี้นะพ่อเอาอยู่
โอ้ยหนอนะคะ
โอ้ย
เจยบอกว่าให้ค่อยไปงมเอาเลยแต่น้ำแล้วนู่นน่าจะเท่าคอไม่พีนะ
งมหอยก็ได้ เมื่อวานนี้เห็น เอฟ ซี บอกว่าเจ้ย
เออ
วันนี้วันพระ วันพระเขาก็เก็บไป <laughs> ปล่อย
ก็ยังไม่กินเดีย
ก็ยังไม่ได้กินนะคะ แต่วันนี้ก็มาอีกนะคะ
อืม
วันนี้ได้แล้วรถเกี่ยวนี่แม่พีก็มาเนาะโอ
อ๋อ ใช่เราก็มาดูนี่แหละช่วงนี้เราก็อยู่ที่นี่กันก่อนช่วงเกี่ยวข้าว
้ ใช่ใช่ ใช่แล้ว
เอาแล้วยังไงเจ้าเจ้าจะเกี่ยวซ้ำไร่นั้นก่อนแล้วไปนู่นแล้วกลับมาใหม่หรือว่ายังไงหรือรอเกี่ยวข้าวเสร็จทุกแหละ
คงจะไม่ได้ไป
เออรอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเนาะ
สาวปานก็ สาวปานก็โทรมาบอกอยู่ว่า ถ้าจะต่อยอดก็บอกมาเด้อค่อยก็เลยเออ
เออ พ่อก็จะโทรหาสปานอยู่
อืมค่อยก็บอกว่า เออเออ
ถึงเราไม่ได้ไปเราก็ให้ให้เพื่อนต่อยอดให้อืมเดี๋ยวโทรบอกสปาน
ใช่เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวโทรบอกสาวปานให้เราก็
อืมเพราะว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมที่เขาอันนั้นเนาะรวมกฐินกันนะเนาะ
ใช่พรุ่งนี้แหละ
วันนี้ก็คือเป็นวันตั้งเฉยๆตั้งกองกฐินพรุ่งนี้คือถวายเออเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็โทรให้สาวปานนะคะ
เดี๋ยวโทรสปานให้ต่อยอดให้ นั่นแหละเขาก็ว่าแอดเบนกระถามอยู่ป้าพีเมื่อไหร่จะเข้าเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยมันกระเทินเออพูดแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยนะ
อ่ะ
ก็ วันที่สิบสาม
สาม
ไปเนเดอร์
ไปไปไป
อันนั้นเข้าไปเพื่อนๆอยู่พี่แหละไปถ่ายคลิปเดี๋ยวเราไปยางอ้อมนั่นเดี๋ยวเด้อ
เออสิบสามเนาะ
เออ เอ
ก็ไม่ได้ไปละจ้ะ
อย่างไรมืออยู่
ไม่ได้ไปละเฮานะต้องอยู่พี่
เอานั่นแหละคอยละกระเทินเห็นละไปเนาะเขาไปยินนิ่มวันที่สิบสามบรรลุมาอีล่าแหละพอดีเสียเท่าเงินค่ารถและคนละว่าพัดไม่เว้นละว่าเฮ้ยเขาไม่ไปพุ่นบ่ไม่เป็นวันนั่นแหละ
อืม
ไปซิหรือมันไม่ได้รถขี้เห็นห้าเราไปลงอาทอรถลุงพัดเอ็นมินก็หกล่ะ
ไม่ได้
มืดบักนุละเต็มมาแล้วรถลุงแล้วเราไปลงทุนเติมน้ำมันน้ำเขาไปได้สี่พันห้าพันแล้วยอดวิวแล้วลักร้อยน่ะค่อยมีชู้เขาก็บอกนี่ล่ะ
ไม่ได้ แพงพร้อมคุณน่ะ เขาเอาอยู่ในคนละพันก็ไม่พอ
โอ้ย
ค่ะ
คำมันไก่เนาะคนละเว้าที่เราเบนเนาะคนละมีไปแล้วค่อยว่าเห็นเราลงทุนเขาสามสี่พันน่ะไปพัน
เออไม่ได้
ยอดวิวลักร้อยเนาะค่อยมีไปเห็นว่าเขาจะทำบุญเขาก็ฝากเขาตัวยอดเอาสีค่อยเว้านี่ล่ะ
แน่นั่นล่ะอย่างไรพันละร้อยละร้อยก็ต้อง
ถ้ามันน่ะถ้ามันน่ะมันจะไปเที่ยวมันน่ะมันจะไปเที่ยว
เออมันน่ะมันได้นะมา
โอ้มันก็ได้แล้วเงินมันมันก็ได้อยู่แล้วเฮาพัดสิได้เฮาก็ได้อยู่เฮาสิได้นี่ล่ะ
<laughs> นั่นล่ะ
ค่อยน่ะ
ไม่ได้แล้วกันเถอะ
หือเห็นว่าไปนั้นรถลุงน่ะใครอยู่ไหนค่อยเว้า
มาหาผมท้า
เออเออเออพอดี
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราก็อยู่เกี่ยวข้าวกันก่อนเนาะแม่จินเนาะ
ใช่
เดี๋ยวถ้ายังไงเราค่อยไปอีกที
ใช่นะคะสำหรับอื
อ๋อเขาก็กระเทินเหมือนกัน
มโอ้
นะเดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปหน้าเราก็อยู่แถวให้แถวนาอยู่แถวนี้แหละสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ